สวัสดีครับวันนี้ก็ผมก๊อฟCanYouSeeMe นะครับและทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านแม่จันนะครับแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่กลางทุ่งนาและทุกคนเห็นไหมข้างหลังนั่นคืออะไรนี่คือโรงพักเก่าอายุ100 กว่าปีครับผมได้ก่อสร้างมาสักรัชกาลที่5นะครับและตอนนี้คือแบบปล่อยร้างมาได้100 กว่าปีแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าข้างในนั้นมันจะมีสภาพแบบไหนแล้วก็แบบมันจะโค้งแบบความขลังแบบว่ามันจะมีแบบมนต์สะกดอะไรหรือว่ามันจะมีอะไรพิสดารลึกๆลับให้เราดูเดี๋ยววันนี้ผมกับCanYouSeeMeเขาจะพาท่านผู้ชมทุกคนนะครับไปสำรวจกันเลยว่าข้างในนี้มันจะน่าขนลุกสักแค่ไหนมันจะเหมาะสมกับที่ว่าขึ้นชื่อว่าโรงพัก100 ปีหรือไม่ถ้าที่ผมได้ยินหรือว่าได้สืบประวัตินี่มานะครับรู้สึกที่ก็จะมีแบบประวัติไม่ใช่น้อยนะครับก็ นั่นแหละครับเดี๋ยวเราก็ไปดูไปชมกันเลยไป เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ทำการที่จะขึ้นไปข้างบนนะแต่ผมจะค่อยๆระมัดระวังขึ้นไปเพราะว่ารู้สึกว่าโรงพักนี้มันก็จะเก่านะครับด้วยอายุที่ว่ามัน100 กว่าปีนะครับจะดูว่าเห็นไหมดูข้างบนเนี้ยมันก็แบบผุพังไปตามกาลเวลาแล้วไม่มีอะไรมาซ่อมแซมไม่มีใครมาบูรณะนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆขึ้นไปนะตามมา โอ้ ทุกคนครับแล้วตอนนี้ผมก็ได้อยู่ในห้องห้องหนึ่งครับเป็นห้องถ้าประเมินการก็น่าจะเป็นห้องประมาณว่า เป็นห้องของผู้บังคับบัญชาน่าจะ สูงสุดที่นี่เพราะว่าในห้องนี้มันก็จะมีแบบ ห้องนี้ก็จะกว้างพอสมควรน่าจะเป็นห้องของผู้ กองผู้หมวดอะไรเนี่ยที่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะได้เป็นแบบห้องสืบสวนสอบสวนได้น่าจะมาเนี่ยก็ดูครับลักษณะก็จะเป็นแบบ เก่าๆแล้วก็จะมีแบบข้อความ อะไรเยอะแยะเลยมาดูข้อความดู อะไรเนี่ยนะครับอีเต้ยเชิญท่านห้องน้ำได้เลยเข้าห้องน้ำได้เลยอะไรครับก็จะเป็นข้อความของพวกแบบเด็กเกรียนนะครับที่มาท้าพิสูจน์ตรงนี้นะครับก็เหมือนกับเราแต่ว่าผมจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่สมควรยิ่งครับที่เราจะมาเขียนบนฝาผนังที่แบบ ถือว่ามันเป็นมรดกของชาตินะครับก็ไม่สมควรที่จะมาเขียนอะไรนะครับมันไม่สมควรเพราะว่าเราควรที่จะอนุรักษ์มากกว่าที่มาทำลายนะครับโอเคเราไปดูห้องต่อไปกันเลย เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้อยู่ห้องที่2ครับก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับห้องแรกที่เราไปสำรวจนะครับก็จะมีลักษณะพอๆกันเลยแต่ว่าที่นี่จะสกปรกกว่าจะมีผ้าห่มนี่ก็ผมสันนิษฐานตรงนี้ว่าน่าจะเป็น แหล่งมั่วสุมเป็นไผ่สักอย่างนะที่มีผ้าห่มเนี่ย นี่ก็มีแบบผ้าถุงอะไรก็อาจจะมีแบบก็มีพวกวัยรุ่นน่าจะมาแบบมั่วสุมกันที่นี่ก็น่าจะพอสมควรแต่ด้วยความที่ว่าที่นี่มันแบบ ยังไงล่ะร้างมากแล้วก็แบบอายุ100 ปีเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครอยากเข้ามาเท่าไหร่ถ้ามีก็น่าจะมีแค่ช่วงกลางวันเท่านั้นนะครับและช่วงกลางคืนก็น่าจะขนหัวลุกอยู่พอสมควรโอเคห้องนี้ก็มีแล้วมากเดี๋ยวเราไปดูห้องไฮไลท์กันเลยเดี๋ยวเราไปดูห้องที่ว่าแบบ เอาจริงนะคือแบบแค่ผมดูเนี่ยผมรู้สึกว่าผมแบบ รู้สึกว่ามันวังเวงรู้สึกสัมผัสได้ถึงแบบ โรงพัก สมัยก่อนที่อายุ100 ปีอ่ะเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กัน ทุกคนตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงไฮไลท์ของเราแล้วนี่จะเป็น ห้องที่ผมรู้สึกว่ามันวังเวงที่สุดเลยคือตอนนี้แบบช่างภาพก็รู้สึกว่ากลัวเหมือนกันนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนี่คือห้อง คุมขังนักโทษนะครับแต่ไม่ใช่แบบนักโทษในเรือนจำนะครับนี่ก็จะเป็นแบบตามกันมา นี่ก็จะเป็นห้องนักโทษที่เขาแบบเอาไว้แบบเฉพาะเวลาที่แบบทำความผิดแล้วก็ขึ้นโรงพักก็เหมือนในปัจจุบันแหละครับก็จะประมาณนั้นแต่ว่าที่นี่ก็แบบแต่รู้สึกว่าขนลุกเหมือนกันนะทุกคนเข้ามาดูนี่ครับลูกกรงสมัยก่อนก็จะเป็นแบบนี้ก็จะแข็งแรงนะทุกคน ก็ถ้านักโทษคนไหนได้เข้ามาอยู่ก็คงน่าจะไม่สามารถที่จะออกไปได้แล้วทุกคนสังเกตไหมว่าตรงเนี้ยเห็นไหม นี่แหละ เห็นไหมตรงเนี้ยแสดงว่ามีการฟันหรือว่ามีการเอาเหล็กตรงนี้นะครับนำไปใช้หรือว่ามีคนมาขโมยมาเพราะว่ามันมีรอยมีดอะไรแปลกๆนะทุกคน ก็แสดงว่าก็จะมี ชาวบ้านที่นี่ก็น่าจะเอาเหล็กไปเหมือนกันเพราะว่าตรงนี้คือเมื่อก่อนก็น่าจะเป็นแบบเหล็กเป็นซี่เป็นซี่ที่นี่หมดเลยนะผมนึกภาพไม่ออกแล้วครับว่าถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนเนี่ยคือแบบ ถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนคือแบบ100 กว่าปีเนี่ยแล้วสภาพแบบนี้แล้วนักโทษที่แบบต้องอยู่ในที่ทำความผิดนะครับต้องอยู่อย่างนี้2 คน 3 คนเนี่ยหรือว่าคนเดียวเนี่ยมันจะน่ากลัวแค่ไหนนะนี่ก็จะเป็น ห้องน้ำสมัยเมื่อ100 ปีที่แล้วนะครับดู สภาพก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ก็มีแบบแคบๆนะครับก็สำหรับ นักโทษ ที่แบบสามารถปลดทุกข์ได้คนเดียวนะครับ ก็ดูหลังโค้งหลังคาก็จะลอกกันไปเลย <laughs> ตกใจ รู้สึกว่าที่นี่แม่งจะวังเวงแล้วครับเดี๋ยวเราจะรีบถ่ายแล้วเราจะรีบออกไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้อง เขาเรียกว่า ห้องอะไรห้องขังอีกห้องหนึ่งเพราะว่าที่นี่มันจะมี2 ห้องเนาะ และนี่ก็คือห้องกงครับห้องที่2นะครับก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับห้องที่แล้วนะครับก็จะประมาณเหมือนกันจะมีลักษณะคล้ายๆกันแล้วก็จะมีห้องน้ำเหมือนกันอีกอาคารหนึ่งที่แบบเป็นโรงพักเก่าเหมือนกันเดี๋ยวเราลงไปเลยตอนนี้รู้สึกว่าขนลุกแล้วเมื่อกี้หน้าต่างแม่งพัดมาแม่งตกใจกันหมดเลยโอเคเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันเลย เอาละคนตอนนี้เราก็อยู่ โรงพักเหมือนเดิมครับแต่เราจะมาอยู่อีกอาคารหนึ่งซึ่งอาคารที่ข้างหลังก็คือก็จะเป็นแบบผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอาคารอะไรเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆกันเลยว่า มันจะมีข้อมูลอะไรให้เราแบบสืบค้นหรือว่าจะมีข้อมูลอะไรให้เราเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยไป เอาละคนตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างหน้านะครับข้างหน้าแบบ ผมก็ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันเจอ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะหาวิธีทางปีนขึ้นไปนะครับรู้สึกว่ามันสูงมากเลยแล้วคนตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาข้างบนนะรู้สึกว่าข้างบนนี่คือแบบอากาศจะเย็นมากเลยเพราะว่ามันอยู่กลางทุ่งนาเนาะรู้สึกว่าอากาศจะดีตอนนี้เราก็มาดูตอนนี้คือเราตอนนี้เรามาเห็นกรงมันกรงนะครับรู้สึกว่าตรงนี้ รู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างนี่ครับนี่จะเป็นกรงอะไรสักอย่างแหละที่เอาไว้คุมขังโทษเนาะ ดูทุกคน เห็นไหม นี่จะเป็น ก็ ธรรมดาครับก็เป็นแบบ บ้านหรือว่าทรงไทยสมัยก่อนสมัยเมื่อยุค100ปีที่แล้วเนาะแล้วก็โรงพักเก่าแล้วก็เรียกว่าสถานีภูธรตำรวจแล้วมันก็จะอยู่ตรงนั้นเนาะแล้วตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอะไรหรือว่าเรือนรับรองของอะไรสักอย่างเนาะ ตรงนี้ก็บรรยากาศ ก็ไม่น่ากลัวเท่าเมื่อกี้เนาะ ก็ข้างนอกก็จะเป็น ทุ่งนาก็จะมีบ้านชาวบ้านนะครับก็จะอยู่ในบริเวณละแวกนี้นะครับ เนี่ยครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในโกงแล้วนะไม่น่าเชื่อแล้วว่าโกงนี่จะอายุแบบ100 กว่าปีแล้วอะสมัยตั้งแต่ร.5แล้วอะไม่น่าเชื่อว่ามันจะเหลือให้แบบลูกหลานหรือให้เราแบบยังได้พอเห็นนะครับก็อยากให้ทุกคนช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะครับก็ดีกว่าจะมาเขียนตามผนัง ดู มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ก็ถ้าย้อนเมื่อ100 ปีที่แล้วอะโดยที่ยังไม่มีอะไรเนี่ยผมเชื่อว่าบริเวณแถวนี้ก็น่าจะเป็นป่ารอบๆน่าจะเป็นป่าทึบครับ ก็คงน่าจะยังไม่มีแบบ ทุ่งนาแบบนี้ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปออกไปข้างนอกนะตอนนี้เรารู้สึกว่ามันก็เริ่มหดหู่รู้สึกว่าอะไรอะไรมันก็เริ่มทะแม่งทะแม่งนะโอเค เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็เราก็ได้ รีวิวหรือว่าแบบได้รีวิวเนี่ยก็คือแบบพาทุกคนชมทั่วนะก็โรงพักอายุ100ปีนะครับที่แบบอยู่แบบยืนยาวนานมาหลายชั่วอายุคนนะครับแล้วตอนนี้ก็ผมก็พาเพื่อนมา ให้ชมทุกซอกมุมนะครับว่าให้มาดูว่าเมื่อ100 ปีแล้วนะครับว่าสถานีโรงพักของเราหรือว่าประเทศไทยของเราว่ามีโรงพักแบบนี้เกิดขึ้นในแบบตำบลแม่จันของเขานะครับคนช่างภาพแล้วช่างภาพลองชอนะครับเดี๋ยวเราให้ดูช่างภาพ นี่คือสภาพช่างภาพแล้วช่างภาพจำเป็นแล้วนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เลยนะครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าร้อนๆแล้วก็รู้สึกว่าร้อนยืนกลางแดดนะครับก็วันนี้ผมก๊อฟCanYouSeeMeก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย